Read Around
กลับมาท่องดินแดนแห่งเทพนิยายและสัมผัสการเดินทางที่สุดวิเศษไปกับหนังสือใต้กระโปรง Scot เล่มนี้กันต่อค่ะ
ค่ะ ถ้าจะว่าไปแล้วนะคะ สิ่งแรกของผู้ที่ไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเยือนแดนไกลเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการต้อนรับขับสู้ของเจ้าของบ้านค่ะ แต่สำหรับประเทศสกอตแลนด์นะคะ
ค่ะ
รับรองค่ะว่าอบอุ่นแน่นอน
แล้วเรื่องอาหารเขามีบอกไว้ด้วยไหมคะพี่ย่อม
อ๋อเรื่องนี้ไม่พลาดค่ะ เพราะว่าคุณเหมือนฝันนะคะ เขาได้สอดแทรกวัฒนธรรมเรื่องการกินอาหารไว้ในเรื่องเล่าระหว่างการดินเนอร์ค่ะใครที่ไปเยือนสกอตแลนด์จะได้ไม่ปล่อยไก่ค่ะคนที่นี่ดื่มไวน์กันแทนน้ำ
อืม
อาหารทุกประเภทต้องทานกับไวน์ และจงอย่าถามหาน้ำเปล่าดื่มเชียวล่ะ เพราะพวกเขาจะทำหน้าแปลกใจกลับมาเหมือนที่เธอเจอมาแล้ว แต่ถ้าเอ่ยถึงอาหารคาวก็หนีไม่พ้นไส้กรอกยักษ์ที่นำเอาทุกอย่างในพุงแกะมาต้มจนสุก บดละเอียดและคลุกเคล้าด้วยเครื่องเทศหลากหลายชนิด มันเป็นอาหารประจำชาติของชาว Scot ที่หากินไม่ได้ง่ายๆ นิยมกินตามเทศกาลหรืองานเลี้ยงสำคัญของครอบครัวถ้าใครไม่ได้ลิ้มลองรสชาติไส้กรอกยักษ์นี้ถือว่ามาไม่ถึงสกอตแลนด์
ได้เกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับการทานอาหารของชาวสกอตแลนด์ที่เราอาจไม่เคยรู้นะคะ ส่วนอาหารคาวจานนี้หนุ่งหนิงขอบายค่ะ ใจไม่กล้าพอ แล้วที่นี่เขาทานอาหารหวานอะไรกันนะคะพี่ย่อม
อ๋อ หลังจากจบอาหารคาวแล้วนะคะ เขาต้องตบท้ายด้วยขนมหวานค่ะ ซึ่งเป็นพุดดิ้งผลไม้รวมนะคะ
ค่ะ
สีชมพูหวานๆ ข้างในจะมีวิสกี้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
แต่ว่าวิธีการกินของชาวสกอตแลนด์ยังไม่จบเท่านี้นะคะ หลังจบคาวหวานแล้วเขาต้องตบท้ายด้วยชาร้อนอีกทีหนึ่งค่ะ
นุงหนิงรู้มาว่าถ้าจะให้ครบขั้นตอนตามวิถีของชาว Scot แท้ๆเนี่ยต้องจบด้วยวิสกี้ Scot นะคะถึงจะสมบูรณ์แบบไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะวิสกี้นี่อยู่กับชาวสกอตแลนด์มานานจริงๆค่ะ
แถมท้ายบทนะคะยังมีสอนภาษา Scot วันละคำอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นคำว่าสลันจิว่านะคะ ซึ่งแปลว่าฉันยังไม่เมาค่ะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากที่นี่มีวิถีอาหารการกินที่แปลกๆแล้ว ที่นี่ก็ยังมีสถาปัตยกรรมที่งดงาม และก็ขึ้นชื่อด้วยนะคะ อย่างเช่นเมืองที่ชื่อว่าเมืองกลาสโกว์ค่ะ เมืองที่ใครๆก็รักเธอค่ะ
คุณเหมือนฝันเล่าว่ากลาสโกว์เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญของเกาะบริติช รั้งอันดับสองรองจากลอนดอน ใกล้ๆกับจัตุรัสจอร์จ เป็นแกลเลอรี่โมเดิร์นอาร์ต และเมืองนี้บรรจุอารยธรรมสมัยวิกตอเรียนไว้ได้อย่างสมบูรณ์ เช่น มหาวิทยาลัยกลาสโกว์ รอยัลคอนเสิร์ตฮอลล์ ห้างพรินซ์สแควร์ ตลาดบารัส และอีกมากมายที่ชวนให้ผู้มาเยือนตกหลุมรักมานักต่อนักแล้ว
แหมฟังน้องหนุ่งหนิงพูดแล้วนะคะ พี่อยากจะไปรัวชัตเตอร์ที่เมืองกลาสโกว์จริงๆเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ต้องเก็บไว้ใน memory สมองแล้วนะคะ เวลาไปจริงๆจะได้ไม่พลาดเมืองนี้
ค่ะ
นอกจากพาชมสถาปัตยกรรมอันงดงามไปแล้ว ในเล่มก็ยังแนะนำที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อได้มาเยือนสกอตแลนด์ นั่นก็คือทะเลสาบล็อกโรมอน ทะเลสาบที่โรแมนติกที่สุด แต่ถ้าใครอยากได้คิวต์ไปเป็นของฝากก็ต้องไปที่นี่เลยค่ะ ร้านขายของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวในหมู่บ้านลัส หลังจากได้ของฝากติดไม้ติดมือกันไปแล้วนะคะ ทริปเซอร์ไพรส์ที่คุณเหมือนฝันได้ไปเยือนก็คือเมืองประวัติศาสตร์เพื่อตามรอยท่านวอลเลสค่ะ วอลเลสเป็นวีรบุรุษของชาว Scot สมัยศตวรรษที่ สิบสาม ชื่อเต็มของเขาก็คือท่านเซอร์วิลเลียมวอลเลส และที่แห่งนี้เป็นดินแดนที่ชาว Scot รบชนะชาวอังกฤษ และเป็นดินแดนที่เป็นประตูสู่ไฮแลนด์ที่มีชื่อว่าสเตอร์ลิงคาสเซิลเขาว่ากันว่าสมัยก่อนหากใครได้ครอบครองปราสาทแห่งนี้ เท่ากับได้ครอบครองสกอตแลนด์ทั้งประเทศ ส่วนบรรยากาศด้านนอกปราสาทก็สุดเจ๋งค่ะ มองเห็นวิวตัวเมืองสลับกับขุนเขา และทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ ทำให้ปราสาทบนยอดเขาแห่งนี้ดูมีอำนาจยิ่งขึ้น
แต่ละสถานที่ที่เราพูดคุยกันมาล้วนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมนต์เสน่ห์และชวนให้ผู้ที่มาเยือนเนี่ยเคลิบเคลิ้มและก็หลงใหลนะคะจนไม่สามารถลืมที่แห่งนี้ได้ลงค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพียงบางส่วนจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ใต้กระโปรง Scot นะคะ และถ้าคุณผู้ชมมี plan ที่จะไปเที่ยวสกอตแลนด์แล้วก็อย่าลืมพกไกด์นำทางชั้นเยี่ยมเล่มนี้ติดตัวไปด้วยนะคะ ทริปนั้นของคุณรับรองจะต้อง perfect แน่นอนค่ะ
หนังสือพาเราท่องโลกกว้างได้เสมอนะคะ วันนี้หนุ่งหนิงต้องขอตัวไปวางแผนเที่ยวต่อก่อนนะคะ แล้ววันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ